เดี๋ยวคุณป้าแนะนำตัวนะคะ
แล้ววันนี้สวยไหมล่ะ
ค่ะคือพันนาทีนะคะ
ลืม
อืคุณป้าพันธ์นะคะคุณป้าพันธ์รู้จักคลินิกผ่านช่องทางไหน
ผมมาด้วยนะ บอก
ทาง
สาวสวย
ไลน์
อยู่แล้ว
ไลน์ใช่ไหมคะ
ลูกชาย search หามา
คุณป้าพันธ์มาจากเกือบถึง
ยังปวดอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเน้นตรงนี้ให้เลย
บ้านโป่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าก่อนมารักษาที่นี่มีอาการยังไงบ้างคะ
ปวดมากเดินไม่ไหว
แล้วมารักษาที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
เออก็ยังชั่วขึ้นดีขึ้น
อืม ทำไปกี่ครั้งแล้วคะ
9 ครั้ง
เก้าครั้งรู้สึกประทับใจอะไรที่นี่บ้าง
แล้ววันนี้สวยไหมล่ะ
ต้อนรับดีรักษาด
ลืม
ี
บอกก่อน
ค่ะคุณป้ามีอะไรอยากแบบ
ผมมาด้วยนะ
บอกให้คนที่มีอาการเหมือนเราเข้ามาทำการรักษาไหมคะ
สาวสวยทั้งวันอยู่
อยากให้มารักษานะคะมันก็ยังชั่วมันเดินได้ ก่อนที่จะเดินไม่ได้นะมานะ
ยังปวดอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเน้นตรงนี้ให้เลย
ได้ข่าวว่าคุณแม่จะขึ้นบันไดมากี่ขั้นค่ะ
เออ ที่ว่า เขาเรียกอะไรนะ
บันไดขึ้นวัดใช่ไหมคะ
100 กว่าขั้นอ่ะขึ้นได้อ่ะ เออ100 กว่าขั้นนะลุกขึ้นได้
ใช่ซึ่งก่อนหน้านี้
เมื่อก่อนจากนี้ 3 ขั้น4 ขั้นก็ไม่ขึ้นแล้ว
อ่าใช่แล้วก็ก่อนหน้าที่จะมารักษาก็เกือบจะเดินไม่ได้แล้ว
เกือบจะเดินไม่ได้
อืมได้ค่ะคุณป้าขอบคุณค่ะ